ผู้เช่าซื้อสามารถบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ โดยต้องส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อพร้อมทั้งชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระ รวมถึงค่าติดตามทวงถามและค่าปรับให้ถูกต้องครบถ้วน จึงจะเป็นผลให้ผู้เช่าซื้อไม่จำเป็นต้องรับผิดค่าส่วนต่างหรือค่าขาดราคา ในกรณีที่ผู้ให้เช่าซื้อนำรถยนต์ที่เช่าซื้อนั้นออกขายทอดตลาด และได้ราคาขาดทุนหรือไม่เพียงพอต่อราคาที่เช่าซื้อ ผู้ให้เช่าซื้อจะพึงได้รับหากไม่มีการคืนรถหรือบอกเลิกสัญญาข้างต้น แต่ถ้าผู้เช่าซื้อยังไม่คืนรถถึงแม้จะมีหนังสือบอกเลิกสัญญา ก็ถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญาไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามหนึ่งสี่เก้าทับสองพันห้าร้อยสามสิบ ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก ยูแคร์ ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ